อีกรุ่นหนึ่งนะครับตั้งแต่มีเจ้ายักษ์เล็กมานะฮะหรือว่า ดี ดับเบิลยู ห้าหกศูนย์ศูนย์ บี บี นะครับรุ่นนี้ก็ เรียกได้ว่าแทบจะถูกลืมไปเลยทีเดียวนะครับ <laughs> ที่เห็นอยู่ตรงหน้าก็คือ ดี ดับเบิลยู ห้าหกศูนย์ศูนย์ เอ็ม เอส นะครับเป็น Casio G-SHOCK นะฮะ ดี ดับเบิลยู ห้าหกศูนย์ศูนย์ เอ็ม เอส หนึ่ง ดี นะครับ สามสองสองเก้า คือในสมัยก่อนเนี่ยนะครับคือย้อนไปกลับไปเมื่อประมาณสักสามปีที่แล้วเนี่ยนะฮะไอ้ ดี ดับเบิลยู ห้าหกศูนย์ศูนย์ หรือว่าที่หลายๆคนเรียกกันว่ายักษ์เล็กเนี่ยตัวสีดำล้วนนะฮะตัวนั้นเนี่ย ใครที่ต้องการจะซื้อเนี่ยนะครับตอนนั้นราคามันสูงมากนะครับคือ สี่พัน ห้าพัน อ่ะแล้วตอนนั้นในในเมืองไทยเนี่ยมันไม่มีขายแล้วด้วยนะครับทำให้ความต้องการเนี่ยมันสูงมากนะครับดังนั้นนะฮะบริษัทที่นำเข้านะครับหรือว่าเซ็นทรัลเนี่ยเขาก็เลยน่าจะไปดิวมานะครับเพื่อจะเอามันมาขายในเมืองไทยอีกครั้งนะครับทำให้ราคาของมันเนี่ยก็ดิ่งฮวบลงมาเรื่อยๆนะครับก็เลยทำให้เจ้า ดี ดับเบิลยู ห้าหกศูนย์ศูนย์ เอ็ม เอส ตัวนี้เนี่ยนะครับถูกลืมไปในพริบตาเลยนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เพื่อปลุกกระแสขึ้นมาอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบสีดำล้วนนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูรุ่นนี้กันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวไปเปิดกล่องพร้อมกันเลยนะ สำหรับเจ้ากล่อง ดี ดับเบิลยู ห้าหกศูนย์ศูนย์ เอ็ม เอส ตัวนี้นะครับข้างในไม่มีกล่องเหล็กนะครับซึ่งจะเป็นกล่องกระดาษทั้งแท่งนะครับลักษณะแบบนี้เลยนะครับก็มาแบบนี้เลยนะฮะจากช็อปจากอะไรก็เป็นเหมือนกันนะครับที่ขายอยู่ในประเทศไทยนะครับนี่เป็นข้างนอกไม่มีอะไรนะครับแล้วก็ด้านล่างนี้นะครับก็จะเป็นที่ใส่คู่มือนะครับผมว่ากล่องแบบนี้ก็สวยดีนะเพียงแต่ว่ามันไม่ได้เป็นกระป๋องเหล็กแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวผมเปิด เปิดให้ดูนะครับอ่านี่เปิดออกมาก็จะเป็นที่ใส่คู่มืออยู่ตรงนี้นะครับโอเคอ่าเปิดฝาออกมานะครับก็จะเจอกับตัวนาฬิกาเลยนะครับเป็นกล่องเพียวๆลักษณะแบบนี้ไม่มีกระป๋องเหล็กนะ โอเคอ่ะ นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็ดหน้าปัดออกนิดนึงพอดีวางไว้นานไม่ได้เช็ดฝุ่นไม่ได้เคลียร์ฝุ่นออกเลยหยิบมาเห็นปุ๊บก็เอามารีวิวเลยนะครับ โอเคอ่ะ นี่คือหน้าตาของ ดี ดับเบิลยู ห้าหกศูนย์ศูนย์ เอ็ม เอส นะครับ คือถ้าเป็น ดี ดับเบิลยู ห้าหกศูนย์ศูนย์ บี บี เนี่ยก็จะเป็นดำล้วนเลยนึกออกไหมฮะแล้วก็ตรงรหัสตรงเนี้ยก็จะไม่มีนะครับดำล้วนหน้าปัดด้านในนะครับที่เป็นตัวเลขสีแดงๆเนี่ยก็จะเป็นสีสีออก คือจะเป็นโทนสีขาวแต่ว่าหน้าปัดด้านในสีดำตัวอักษรทุกอย่างเป็นสีดำทั้งหมดนะครับคือจะดูดำดุมากๆตัวนั้นนะฮะแต่รุ่นนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบสีดำล้วนนะครับมีนะครับคนที่ไม่ชอบสีดำเพราะรู้สึกว่าคือมันเป็นฮวงจุ้ยอะไรประมาณนั้นนะครับก็เลยแต่อยากใส่นาฬิกาประมาณนี้ก็ ดี ดับเบิลยู ห้าหกศูนย์ เอ็ม เอส นะครับหรือว่ารุ่นที่ผมถืออยู่เนี่ยมีความน่าสนใจมากๆนะครับถามว่ารหัสตรงนี้มีนัยยะอะไรรหัสตรงนี้นะครับจะเป็นรหัสบอกตัวเครื่องนะครับหรือว่ารหัสที่ตรงกับแมนนวลนะฮะหรือว่าคู่มือการใช้งานนั่นเองซึ่งก็จะหมายถึงเลขสามสองสองเก้านะฮะเนี่ยดูที่ป้ายแท็ก ก็จะเป็นเลขเดียวกันนะครับก็จะเป็นเลขเดียวกันอ่ะอันดับแรกถ้าเกิดว่าใครอยากเช็คแท้เช็คปลอมเนี่ยก็ดูเลขตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ดูที่ป้ายแท็กว่ามันตรงกันไหมนะครับแต่บางทีป้ายแท็กอาจจะสลับกันได้ผิดพลาดกันได้แต่ว่านี่คือเป็นการเช็คเบื้องต้นนิดนึงนะครับนิดนึงเนาะนี่เป็นแท็กนะครับแล้วก็รหัสตรงนี้แล้วก็คู่มือก็จะตรงกันทั้งสามอย่างนะครับส่วนตัวสายนะครับเรื่องของสีเนี่ยจะเป็นสีออกดำโทนแบบดำโทนด้านๆนะครับมันก็เลยทำให้ดูไม่ได้ดำมากแต่จริงๆมันก็ดำนั่นแหละ แต่ดำออกโทนด้านๆผมต้องการจะสื่อให้เห็นว่ามันไม่ได้ดำเหมือนลักษณะแบบนี้ อันนี้คือดำเงาๆนะฮะแต่ลักษณะดำด้านมันจะเป็นดำแบบนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีสไตล์นะครับ มีความเท่ไปอีกแบบนะฮะ สามารถทำให้เราเนี่ยไม่ต้องหาชุดที่จะใส่ได้มากมายนะครับ คือใส่ได้กับทุกชุดนั่นเองนะครับ แล้วก็ด้วยขนาดนะครับอยู่ที่ สี่สิบสองจุดแปด มิลลิเมตรนะฮะ ผมตีเป็น สี่จุดสาม เซนติเมตรแล้วกันนะครับ จากซ้ายไปขวา จากขอบถึงขอบนะครับ ก็สามารถที่จะสวมใส่ได้ทั้งข้อมือผู้หญิงผู้ชายนะครับ ข้อมือใหญ่ข้อมือเล็กก็ถือว่าสวยงามนะครับ แต่สำหรับคนที่มีน้ำหนักหน่อยนะฮะ หรือว่าข้อมือใหญ่หน่อย ตัวนี้อาจจะไม่เหมาะนะครับ เพราะว่าด้วยความที่ว่าตัวเรือนค่อนข้างบางนะครับ แนะนำขยับเงินอีกนิดนึงฮะ เพิ่มอีกสักพันกว่าบาทนะครับ ไปเล่นยักษ์ใหญ่เลยดีกว่านะครับ เพิ่มพวกทอสโซล่าอะไรมาด้วยนะฮะ น่าสนใจมากๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวกลับมาที่ยักษ์เล็กนิดหนึ่งนะครับ ทั้งสองทั้งสองด้านเนี่ยสายทั้งสองด้านนะครับ รวมถึงกรอบนะครับ จะใช้วัสดุเป็นเรซินสีดำโทนเดียวกันทั้งหมดนะฮะ อย่างที่เห็นอยู่ตรงหน้านะครับ เรื่องของการตัดขอบมุมต่างๆ แน่นอน Casio ผมย้ำทุกคลิปว่าเขาค่อนข้างที่จะทำได้ดีสวยงามมากๆนะครับ แต่เทียบกับในราคาที่แบบตอนนี้เนี่ยรุ่นนี้เนี่ยมันตกอันดับลงมานะฮะ อยู่เพียงแค่ สองพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง สองพัน กลางๆเท่านั้นนะฮะ คือไม่ได้สูงมาก ถือว่าตอนนี้น่าสนใจมากๆนะครับ แล้วก็ตัวอ่าตัวเนี้ย เนี่ย สีเป็นออกดำเงาเขาเรียกอะไรวะ <laughs> เนี่ยแล้วก็ที่ที่รัดสายก็จะเป็นสีเดียวกับตัวสายนะครับ แต่ตรงนี้จะเป็นสีออกโทนดำเงานะครับ ลักษณะของสีปุ่มทั้งสีปุ่มนะสี่สี่ปุ่มนะครับ ก็จะเป็นสีดำเงาเช่นกันนะครับ ดูตรงนี้พูดเหมือนรีบเนาะ อยากให้ได้ข้อมูลครบๆนะฮะ แล้วก็ลักษณะของการวางน็อตนะครับ ก็จะเป็น standard ของ ดี ดับเบิลยู ห้าหกศูนย์ศูนย์ ทุกรุ่นนะครับ ซึ่งสามารถที่จะเปลี่ยนกรอบสายได้นะครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมลองเอากรอบสายมาให้ดูว่า อ่ะสมมติเนี่ย สมมติเราอยากเปลี่ยนเป็นกรอบสายสีแดงนะครับ เนี่ย เนี่ยอยากเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมานะครับ โดยใช้ ดี ดับเบิลยู ห้าศูนย์ศูนย์ บี บี นะ ฝากติดตามด้วยแล้วเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนกรอบสายให้ดูว่าเปลี่ยนแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้คืออธิบายให้ฟังว่าเราสามารถที่จะขันออกได้นะครับ ด้วยตัวเองขันสี่น็อตเนี่ยออกดึงอ่าดึง bezel ออกเออดึงเออดึง bezel ออกดึงสายออกก็เปลี่ยนสายเปลี่ยนกรอบได้ด้วยตัวเองได้นะครับ ใช้ไขควงอันเล็กๆนะครับ โอเค ลักษณะของสายนะฮะก็จะเป็นรูเดียวนะครับ เวลาเวลาใส่ข้อมือก็จะเดี๋ยวนั้นผมใส่ข้อมือด้านขวานะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็จะเท่ๆหน่อยเพราะว่าตัวอักษรข้างในเนี่ยมันเป็นสีแดงนะครับ มันก็เลยดูโดดขึ้นมานะครับ จากการที่ตัดกับตัวนาฬิกาที่เป็นสีดำนะครับ โอเค นี่คือนาฬิกากำลังแสดงหน้าแรกนะครับ อยู่ในหน้าแรกนะครับ นะฮะจะสังเกตเห็นได้ว่าด้านล่างเป็นนะฮะเป็นเวลานะครับ ด้านบนเป็นวันที่เป็นวันนะฮะเป็น อ่าเป็นวันนะครับ ประมาณนั้นแล้วก็เอ่อ ตัวนี้สามารถที่จะมาตรฐานของ Casio นะครับ อยู่ที่ Water Resist นะครับ หรือว่าในเรื่องของการกันน้ำเนี่ยอยู่ที่ระดับ ยี่สิบ บาร์นะครับ หรือว่าระดับ สองร้อย เมตรนะครับ กระจกจะใช้เป็น Mineral Glass นะครับ กรอบสายเป็นเรซิน น้ำหนักรวมนะครับ น้ำหนักรวมนะฮะ ก่อนตัดสายทุยตัดสายไม่ได้นะครับตัวนี้ น้ำหนักรวมนะครับ อยู่ที่ หกสิบ กรัม ซึ่งถือว่ามีความเบามากๆนะฮะ ด้วยความที่ว่านาฬิกาค่อนข้างที่จะมีขนาดกลางลงไปถึงเล็กนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้มีจุดเด่นอย่างหนึ่งก็คือตัวเลขที่บอกเวลาเนี่ยนะฮะ ไม่ได้เล็กตามหน้าปัดไปด้วยนะฮะ สังเกตดูเนี่ยเรามองไกลๆเรายังเห็นชัดเลยว่าตอนนี้เวลากี่โมง ซึ่งถือว่ารุ่นนี้น่าสนใจนะครับ แต่ว่าด้านนอกนะฮะ หลายคนเดินผ่านแล้วอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ มันใช่ มันใช่ไอแถบโซลาร์เซลล์ที่ใช้รับพลังงานแสงได้ไหมพี่ ไม่ได้นะครับ รุ่นนี้มันจะคล้ายกับกับตัว ห้าหกศูนย์ศูนย์ อี แต่ว่ารุ่นนี้รับพลังงานแสงไม่ได้นะครับ คนละรุ่นกันนะ คนละรุ่นกันนะฮะ แยกแยะออกได้ด้วยอะไร ถ้าเป็น เอ็ม เอส นะครับ เอ็ม เอส เกือบทุกซีรีส์นะฮะ หกเก้าศูนย์ศูนย์ เอ็ม เอส เนี่ยเขาก็จะเขียนหมายเลขลงไว้ที่สายแบบนี้ นะฮะ ซึ่งถามว่าแตกต่างกันตรงไหน <laughs> ฟังก์ชันอะไรไม่ต่างครับ ต่างกันอย่างเดียวคือเรื่องของเนี่ยเขียนตัวเลขไว้ที่สายแค่นั้น คือทำให้แบบดูมีอะไรมากขึ้น ดูมี story มากขึ้นสำหรับนาฬิการุ่นนี้นะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของระบบไฟกันนะครับ ปั๊บปิดไฟก่อน อ่า ไฟนะ ปุ่มกดไฟอยู่ขวาล่าง ไหมวะ ขวาล่าง อ่า นี่นะฮะ ก็เป็น แอล อี ดี backlight นะครับ ตามปกติไม่มีอะไรโดดเด่นนะครับ อย่างเหมือน ห้าหกศูนย์ศูนย์ ทุกรุ่นนะครับ ทั่วไปนะครับ ไม่นับพวกตัว Limited นะ โอเค เปิดไฟนะครับ อ่ะ ดูความสวยงามกันอีกรอบนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากเริ่มต้นเล่น G-Shock นะครับ นอกจาก จี เอ หนึ่งหนึ่งศูนย์ จี บี นะครับ ดำทองตัวนี้แล้ว หรือว่า จี เอ หนึ่งร้อย สีดำล้วนนะฮะ ตัว ดี ดับเบิลยู ห้าหกศูนย์ศูนย์ บี บี นะครับ ยักษ์เล็ก หรือว่า ดี ดับเบิลยู ห้าหกศูนย์ เอ็ม เอส สี่ ตัวนี้ถือว่ามีความน่าสนใจนะครับ ควรจะเลือกซื้อเป็นอันดับต้นๆ บอกงี้เลย ควรจะเลือกซื้อเป็นอันดับต้นๆ เพราะว่าไม่ว่ามันจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัยตอนนี้ G-Shock เนี่ยมัน สามสิบ กว่าปีแล้วจะ สี่สิบ ปีแล้วเนาะ รุ่นพวกนี้ยังได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วแบบต่อให้ผ่านช่วงเอลวิสผ่านอะไรมาเนี่ยรุ่นพวกนี้ยังได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง แล้วก็แบบเวลาเราสวมใส่เสื้อผ้าอย่างเงี้ยคุณผู้ชายหรือแม้กระทั่งคุณผู้หญิงก็ตามนะครับ สามารถที่จะ match ชุดได้ง่าย ดูเป็นแบบ sport girl sportman นะฮะถือว่ามีความน่าสนใจมากๆนะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวไปดูฟังก์ชันข้างในนะครับ นี่คือหน้าแรกนะฮะ ฟังก์ชันถัดไปตัวนี้สามารถที่จะตั้งนาฬิกาปลุกได้นะครับ แน่นอนเป็นพื้นฐานของนาฬิกาดิจิตอลนะครับ แล้วก็การจับเวลานะครับ ระหว่างที่เราเข้าโหมดจับเวลาเนี่ยนะฮะ สังเกตว่าด้านบนก็จะแสดงเวลาปัจจุบันนะฮะ เป็นเวลาปัจจุบันด้วยนะฮะ อ่า เมื่อกี้ เมื่อกี้จับเวลาถอยหลังขออภัยนี่จับเวลาเดินหน้านะครับ จับเวลาถอยหลังจับเวลาเดินหน้า ซึ่งก็ด้านบนก็จะแสดงเวลาปัจจุบันนะครับ หกโมงยี่สิบแปดนาทีอะไรประมาณนั้นนะครับ อ่า แล้วก็กลับสู่หน้าแรกสังเกตเห็นได้อย่างหนึ่งว่าไม่มีจุดเด่นอะไรเลยครับ ในเรื่องของฟังก์ชันไม่มีอะไรเลยนะฮะ ก็อย่างที่ผมบอกราคาคือมันไม่ได้โดดมากนะครับ แล้วก็นาฬิกาเนี่ยส่วนใหญ่เวลาเราใช้งานนะครับ ถ้าไม่ถ้าเราไม่เน้นใช้ความสามารถไปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยเนี่ย ก็คือเราต้องใช้สมาร์ท watch ไปเลยเนี่ยนะฮะ ส่วนใหญ่ไอ้พวกที่เพิ่มเข้ามาอย่างเช่น ถ้าไม่ใช่พลังงานแสงนะ อ่าอย่างเช่นอะไรอ่ะพวกนับก้าวเดินพวกบลูทูธอะไรผมบอกเลยใช้งานจริงๆแทบไม่ได้ใช้นะครับจริงๆนะเพิ่มเงินไปซะเปล่าๆแต่แล้วแต่คนชอบนะอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับแต่ว่าบางทีคือบางคนชอบไงว่าเออฟังก์ชันเยอะๆแบบบางทีไม่ได้นั่งเล่นมือถือนั่งกดนาฬิกาเล่นก็ยังดีอะไรประมาณนั้นเน็ตมือถือหมดไงไม่ได้เติมนั่งกดนาฬิกาเล่นเออผมเคยเป็นนะ <laughs> ก็จะประมาณนั้นนะครับอย่างที่เห็นฟังก์ชันไม่มีอะไรโดดเด่นแต่ที่โดดเด่นคือในเรื่องของราคาที่ตอนนี้เนี่ยน่าสอยมากนะครับบอกตรงเลยราคาน่าสอยมากตอนนี้ นะครับแล้วก็สำหรับคนที่ไม่ชอบสีดำล้วนนะครับอ่ะนี่คือความน่าสนใจทั้งหมดของ ดี ดับเบิลยู ห้าหกศูนย์ศูนย์ เอ็ม เอส นะครับก็ลองหาซื้อนะครับจับจองกันดูได้ตามเซ็นทรัลโรบินสันเดอะมอลล์หรือว่าตลาดอะไรร้านไหนก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าเกิดว่า คุณไม่เป็นไม่ได้เป็นลูกค้าประจำอยู่ร้านไหนนะครับฝากร้านนาฬิกาเห็นแล้วช็อคไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะติดต่อสอบถามเรื่องอะไรเนี่ยติดต่อได้ตามช่องทางด้านล่างนะครับผมจะลงคลิปนี้ไว้ใน YouTube นะครับในข้อมูลตรงไหนที่ผิดพลาดตกหล่นสามารถที่จะบอกที่จะเตือนกันมาได้นะฮะยังไงขออนุญาตลาไปก่อนนะครับคงจะหมดแต่เพียงเท่านี้หวังว่าถ้าเกิดว่าใครฟังไม่ทันกอไปกอมากอไปกอมาก็ได้นะครับดูไปเรื่อยๆนะฮะฝากด้วยแล้วกันนะครับไปแล้วสวัสดีครับ